ตั้งแต่ซีซั่น1เกมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซื่อบื้อ วางแผนไม่ค่อยรอบคอบ ไม่ค่อยทันคน รอบแรกก็โดนหลวงพี่หลอกให้เซ็นเอกสารเป็นไวยาวัจกรจะต้องดึงสจเอเข้ามาช่วย พอมาซีซั่นนี้ แม่งบทโคตรอ่อม คุณเธอเอาอะไรมาคิด ว่าแผนใช้มายากลสลับเลขหวยจะสำเร็จ มึงไม่รู้จักเจ๊ที่สลากกินแบ่ง ครูสอนมายากลก็เป็นใครที่ไหนไม่รู้ มึงเอาอะไรมามั่นใจว่าเขาจะไม่หักหลัง คือ มึงเอาแบบนี้จริงๆเหรอ เอาเวลาทำซีนนี้ไปพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างวินกับเกมยังดีสักกว่าอีก ถ้าคุณจำได้จริงๆแล้ววินกับเดียเขาสนิทกันก่อนที่เกมจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสถานการณ์มันบังคับให้เดียที่ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่เข้าถึงวินมากที่สุดหายไป เราควรได้เห็น dynamic ระหว่างวินกับเกมมากขึ้น ไม่ใช่หรอ เอาล่ะมันมีซีนที่ไอ้สองคนเนี่ยมันต่อยกันออกไอเดียวางแผนแล้วก็ลงมือ แต่ตั้งแต่ต้นจนจบซีซั่นเรายังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสองคนนี้เลยเว้ย วินก็ยังเป็นวินคนเดิมที่ฉลาดเห็นแก่ตัว ไม่ไว้ใจใคร เกมก็ยังเป็นตัวโดนซื่อๆเหมือนเดิม กลายเป็นว่าบททิดดลกับเดียยังมีพัฒนาการมากกว่าไอ้สองตัวนี้อีก แล้วตอนที่วินไปขอให้เดียช่วยพาแม่หนี แล้วเดียถามถึงเกม นี่ยังนั่งลุ้นอยู่เลยนะว่า เอ้ย ไม่แน่นะเว้ย วินกับเกมมันอาจจะแอบคุยกันตั้งแต่ EP 4แต่ไม่ยอมบอกคนดูเปล่าวะ แล้วให้เกมมาเฉลยตอนวินโคม่าไงว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร วินมันสลบอยู่แต่กูรู้แผนนะเดี๋ยวกูจัดการเอง เพื่อที่จะสร้าง tension ให้คนดูลุ้นไง ว่า เฮ้ย เกมมันจะทำสำเร็จปะวะ เห็นบทง่อยๆมาทั้งซีซั่นจะรอดปะวะ แต่ไม่จ้า เกมแม่งไม่รู้เชี่ยอะไรเลย ถ้าต้นโพไม่ล้มซะก่อน เกมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกวินทิ้ง แม่งโคตรน่าสงสารอะแล้วซีรีส์ก็ปล่อยให้กูเป็นห่วงวินไม่ถึง EP แล้วแม่งก็ฟื้นมาสั่งการต่อ มันน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ตรงเนี้ย คุณอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่ส่วนตัวแล้ว อะไรแบบเนี้ยมันแสดงถึงการเติบโตของตัวละคร การที่แผนของวินไม่มีเกมอยู่เลย มันหมายความว่าวินตั้งใจทิ้งให้เกมโดนเก็บหรือเปล่า เพราะในครึ่งแรกของซีซั่น2วินกับเกมคุยกันว่า การที่ทั้งคู่รู้ไส้ในของสจเอมากขนาดเนี้ยคงไม่มีทางที่จะโดนปล่อยตัวไปง่ายๆ แล้วตอนที่สจชวนให้ทั้งคู่มาทำงานด้วย เป็นการหยั่งเชิงหรือเปล่า อารมณ์ประมาณว่าถ้าพวกมึง say no มึงได้ไปอยู่บนโต๊ะจีนแน่ๆ คราวนี้ลองสลับกันบ้าง ถ้าวินตัดสินใจบอกแผนกับเกม แล้วบทปล่อยให้วินโคม่าไปยาวๆจนจบซีซั่นเลยเนี่ย ผลของวิธีนี้คืออะไร ผลของมันก็คือวินจะได้เป็นวินในเวอร์ชั่นที่เคารพแล้วก็ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ส่วนเกมก็จะได้แสดงศักยภาพว่าถึงวินไม่อยู่ กูก็ทำได้ แล้วตอนจบซีรีส์แม่งมาเฉลยว่ากระติกน้ำของวินที่ใช้อ่ะ เกมมันเป็นคนให้เว้ยโคตรซึ้งอ่ะ แต่วิน มึงกำลังจะบอกว่า เฮ้ยเกม มึงอยู่ในใจกูนะเพื่อน แต่มึงไม่ได้อยู่ในแผนกูนะ
โอ้ยสัตว์